โอ้โห พรุ่งนี้นะคะ สามสิบ มิถุนายนนี่ มีแมตช์น่าสนใจมาก ๆ เลยใน VTV Cup สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ทีม volleyball หญิงดาวรุ่งไทย U21 ของเราต้องเจอกับ เอ่อ เรียกว่าของแข็งเลย ทีมชาติจีนไทเปชุดใหญ่ที่ฟอร์มกำลังมาแรงมาก ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน Deep Dive นี้เลยค่ะ ว่าแต่ละทีมมีอะไรดีแล้วใครน่าจะมีโอกาสมากกว่ากันในเกมสำคัญของกลุ่ม B พรุ่งนี้
ใช่เลยครับ แมตช์นี้คือไม่ใช่เกมเก็บคะแนนธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ แต่มันเป็นการวัดศักยภาพที่แบบน่าสนใจมากจริง ๆ คือจีนไทเปชุดนี้เป็นชุดใหญ่จริง ๆ นะครับ เพิ่งได้อันดับ สาม จาก เอ วี ซี Nations Cup มาเลย ส่วนไทยเราส่งทีม U ยี่สิบเอ็ด ลงแข่ง แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน
ตรงนี้ต้องเน้นย้ำกันก่อนเลยนะคะสำคัญมาก ๆ ทีมไทยคือ U ยี่สิบเอ็ด ส่วนจีนไทเปคือชุดใหญ่ ประสบการณ์นี้ต่างกันพอสมควรเลย ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องมีผลต่อรูปเกม แล้วก็การวิเคราะห์ของเราวันนี้ด้วยค่ะ
มาดูภาพรวม VTV Cup ที่เวียดนามกันนิดหนึ่งก่อนนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นเวทีอุ่นเครื่องที่ดีเลย มีเงินรางวัลด้วยนะ ในกลุ่ม B ตอนนี้เนี่ยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ จีนไทเปนำอยู่ คือแข่งเป็น หนึ่ง นัด ชนะ หนึ่ง ได้ สาม แต้มเต็ม เซตได้เสีย สาม ต่อ ศูนย์ เลย คือยังไม่เสียเซตให้ใคร
โอ้โห แข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ ส่วนไทย U ยี่สิบเอ็ด เราแข่งไปแล้ว สอง นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สี่ แต้ม เซตได้เสียคือ ห้า ต่อ สี่ ได้มา ห้า เซต เสียไป สี่ ดังนั้นแมตช์พรุ่งนี้เนี่ยชี้ชะตาหัวตารางกลุ่มได้เลยครับ ถ้ามองไปที่จีนไทเปก่อนนะครับ ฟอร์มล่าสุดเลยก็คือชนะเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ใน VTV Cup นัดแรกไปแบบค่อนข้างสบายๆ สาม ต่อ ศูนย์ เซต บวกกับอันดับ สาม เอ วี ซี Nations Cup อันนั้นก็เป็นการันตีความแข็งแกร่งระดับทวีปอยู่แล้ว จุดเด่นที่เห็นชัดมาก ๆ เลยคือเกมเสิร์ฟครับ ดุดัน อันตรายมาก โดยเฉพาะฉางอี้ฉี คนนี้เสิร์ฟทำลายเกมรับคู่แข่งได้ดีจริง
อืม เสิร์ฟเขาน่ากลัวนะคะ
ๆ ครับ นอกจากนั้นก็เกมรับเหนียวแน่น มีวินัยตามสไตล์ แล้วก็แน่นอนประสบการณ์ของผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ย ในแต้มสำคัญสำคัญจะนิ่งกว่า ผู้เล่นหลักก็น่าจะยึดชุดเดิมจาก เอ วี ซี Cup นะครับ อย่างกัปตันฉางเฉินหยินที่เป็นหัวเสา วูชูเฟินบอลเร็ว แล้วก็ลิเบโรหยางเหมิงฮัว
ฟังดูจีนไทเปนี่แข็งแกร่งรอบด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องประสบการณ์กับความนิ่ง ทีนี้หันมามองทางฝั่งดาวรุ่ง U ยี่สิบเอ็ด ของเราบ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในทัวร์นาเมนต์นี้ จาก สอง นัดที่ผ่านมานะคะ ทีมไทย U ยี่สิบเอ็ด เราแพ้สโมสรโคราเบลกาจากรัสเซียไปแบบโอ้โห สุดมันเลย สองถึงสาม เซต ก่อนที่จะกลับมาชนะเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ได้ สามหนึ่ง เซต แล้วก็มีอยู่เซตหนึ่งที่สู้กันดุเดือดมากถึง สามสิบสาม สามสิบเอ็ด
ใช่ครับ เซตนั้นยาวนานมาก
ค่ะ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าใจสู้มากไม่ยอมง่ายๆ แต่ก็อาจจะมีจังหวะที่ยังไม่นิ่งบ้าง แกว่งๆบ้างตามสไตล์ทีมเยาวชน จุดแข็งที่พอเห็นก็คือเกมบล็อก ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ พื้นฐานการรับบอลแรก การเซต ก็ดูมีทรงตามมาตรฐานเยาวชนไทยเรา
แต่ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ และก็อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลยนะ คือการมีชื่อของกติกาแก้วพินอยู่ในทีม U ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก กติกาวัย สามสิบ จากชุดใหญ่มาเล่นกับน้องๆ U ยี่สิบเอ็ด
ถูกต้องครับ นี่คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลย การมีพี่กิฟอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เพิ่มพลังตบประสบการณ์นะ แต่ยังเพิ่มเรื่องความเป็นผู้นำในสนามด้วย ซึ่งปกติทีมเยาวชนอาจจะขาดตรงนี้ไป มันอาจจะทำให้จีนไทเปต้องพะวงกับเธอเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็อาจจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่น U ยี่สิบเอ็ด คนอื่นๆ เล่นได้ง่ายขึ้นด้วย
น่าคิดเลยค่ะว่าการมีกติกาจะสร้างความแตกต่างได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้ถ้ามองปัจจัยที่จะชี้วัดผลการแข่งขันพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ ผมมองว่ามีอยู่ สาม ปัจจัย ข้อแรกเลยคือเกมเสิร์ฟของจีนไทเปนั่นแหละครับ จะกดดันการรับบอลแรกของไทย U ยี่สิบเอ็ด ได้มากน้อยแค่ไหน คือถ้าน้องๆรับบอลแรกไม่เข้าเนี่ย โอกาสที่จีนไทเปจะคุมเกมได้ก็สูงมาก
อืม จริงค่ะ บอลแรกสำคัญมาก
ข้อ สอง ก็คือเกมบล็อกของไทย U ยี่สิบเอ็ด จะชะลอหรือว่าหยุดเกมรุกที่หลากหลายของจีนไต้หวันได้ไหม แล้วในทางกลับกันเกมรับที่ว่าเหนียวเหนียวๆของจีนไต้หวันเนี่ย จะรับมือกับพลังตบของกติกา และก็น้องๆ U ยี่สิบเอ็ด คนอื่น ๆ ได้ยังไง
แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ
ปัจจัยที่ สาม ผมมองว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ ประสบการณ์ครับ ทีมชุดใหญ่จีนไต้หวันน่าจะนิ่งกว่าอยู่แล้ว แต่การเจอทีมรองบอลที่พลังสดมาก ๆ อย่าง U ยี่สิบเอ็ด ไทย แล้วยังมีกัปตันทีมชาติชุดใหญ่มานำทัพแบบนี้เนี่ย บางทีความกดดันอาจจะตกไปอยู่ที่จีนไต้หวันเหมือนกันนะ ว่าต้องชนะให้ได้ตามฟอร์ม
อืม ก็มีส่วนนะคะ ถ้าให้ลองมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว คาดว่าผลจะออกมาประมาณไหนคะ พอจะคาดการณ์ได้ไหม
อืม ถ้ามองตามหน้าเสือนะครับ ทั้งเรื่องประสบการณ์ ความนิ่ง ความสม่ำเสมอ แล้วก็ความลึกของผู้เล่นเนี่ย จีนไต้หวันชุดใหญ่ยังดูได้เปรียบอยู่พอสมควร แม้ว่าไทย U ยี่สิบเอ็ด เราจะมีทีเด็ดที่กติกา แล้วก็น้องๆที่ใจสู้มากๆก็ตาม แต่การยืนระยะให้ได้ตลอดทั้งเกม กับทีมที่เก่ากว่าระดับทวีปเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องท้าทายมาก ผมคิดว่าจีนไต้หวันน่าจะอาศัยความแน่นอนตรงนี้แหละครับ เบียดชนะไปได้นะ อาจจะ สามหนึ่ง เซต
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เป็นบททดสอบสำคัญจริงๆว่าทีมเยาวชนของเราที่เสริมกระดูกชิ้นโตเข้าไป จะสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียได้ดีแค่ไหน แล้วผลแพ้ชนะก็สำคัญกับเส้นทางใน VTV Cup ต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ครับสำคัญมาก แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้เหมือนกันนะ คือเรื่องการตัดสินใจดึงผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างกติกามาอยู่ในทีม U ยี่สิบเอ็ด แบบนี้เนี่ย ถ้ามองในระยะยาวแล้ว มันส่งผลต่อการพัฒนาผู้เล่นเยาวชนคนอื่นๆในทีมยังไงบ้าง เป็นแค่กลยุทธ์เฉพาะกิจเพื่อผลการแข่งขัน หรือว่าเป็นการลงทุนที่มองไปถึงโครงสร้างทีมชาติในอนาคตจริง ๆ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องคุยกันต่อได้ยาวๆเลยครับ
ถ้าคุณชอบ Podcast เราสองคนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณค่ะ